สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอน และสาธิตวิธีการทำแผ่นพับขนมไทยโบราณกันนะคะ เราเปิด Word ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราไปที่เค้าโครงกระดาษค่ะ ให้เลือกขอบแคบนะคะ การวางแนวให้เป็นแนวนอนค่ะ เลือกสามคอลัมน์นะคะ ในส่วนที่หนึ่งถึงสาม สี่นะคะ เราจะใส่ส่วนของเนื้อหา ส่วนที่ห้าตรงนี้จะเป็นประวัติผู้ทำ แล้วก็ส่วนที่หกก็จะเป็น หน้าปกนะคะ เราเริ่มจากการใส่เนื้อหากันเลยค่ะ อันนี้เราทำการเตรียมข้อมูลไว้แล้วนะคะ ประวัติความเป็นมาของอาหารไทย คัดลอกเลยค่ะ แล้วเราก็นำไปวางที่ส่วนแรกนะคะ ให้เลือกฟอนต์นะคะที่เราต้องการจะทำให้ สวยงามนะคะ แล้วก็เลือกขนาดตัวอักษรที่ ให้ อ่านแล้วดู สบายตาอะไรเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะ เราส่วนข้างล่างเราอาจจะแทรกรูปเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ คลิกรูปนะคะ ให้ไปอยู่ด้านหลังข้อความนะคะ แล้วเราก็นำรูปมาวางไว้ที่บรรทัด ข้างล่างสุดนะคะ เพื่อให้แผ่นพับของเราดูสวยงามนะคะ ประมาณนี้ ส่วนที่สองเราก็ อาจจะแทรกรูปแล้วค่อยเป็นเนื้อหาก็ได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ จัดให้ไปอยู่ด้านหลังข้อความ นะคะ ปรับ รูปให้ดูสวยงาม แบบนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็น ขนมไทยยอดนิยม คัดลอกแล้วนำไปวางนะคะ แล้วเราก็เลือกฟอนต์นะคะ ปรับขนาดให้ดูสวยงามค่ะ ในหน้านี้เราอาจจะเอาเป็นใส่สีให้ตัวอักษรก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีพวกเงาพวกสะท้อนพวกอะไรเงี้ย ก็ลองเข้าไปทำกัน ลองเข้าไปดูกันนะคะ เดี๋ยวตรงนี้วีจะใส่รูปนะคะ เนื้อหาก็ไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะ สามรูป เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จัดรูปไปไว้ในหลังข้อความนะคะ เวลาเราย้ายทำการย้ายอะไรมันก็จะสะดวกนะคะ นี่เว้นช่องไฟให้ด้วยนะคะ อันนี้แล้วก็อาจจะใส่ส่วนผสม ส่วนผสมหลักของขนมไทยนะคะ แล้วแต่เราด้วยนะคะว่าเราอยากจะสร้างแผ่นพับให้เราเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็เลือกเค้าโครงเลือกการสะท้อน อ่า หรือมีอะไรให้เราเล่นอีกเรื่องแสงอ่ะเรื่องแสงก็มีนะคะ ให้เรื่องแสงอ่านะคะ อันนี้เราก็ใส่รูปเข้าไปอีกก็ได้ค่ะ เวลาที่เราใส่รูปไปเยอะๆนะคะ มันจะทำให้อ่าผลงานของเราดูแบบน่าชม น่าดู น่าเปิดอ่านอะไรเงี้ยนะคะประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นชื่อผู้ทำนะคะ ชื่อ บีญาวรรณ ชั้นปวส สองทับสิบเจ็ด ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาที่หน้าปกนะคะ หน้าปกส่วนมากก็จะเป็นโลโก้ แล้วก็ บอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็นำรูปไปไว้ด้านหลัง เพื่อให้ง่ายต่อการจัดนะคะ การขยับการ ตกแต่ง ประมาณนี้นะคะ เราอาจจะใส่เรื่องแสงให้เขาด้วยก็ได้ ดูให้สวยงาม เหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้นะคะ ร้าน ขนมไทย ยินดี ให้บริการ เปิดเวลา สิบหก จุด เอาใหม่ แปด จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอจบการสาธิตการทำแผ่นพับไว้เพียงเท่านี้นะคะ